แค้นรักเสน่หา ตอนที่สิบแปด ตินดูแลอาการของปิ่นชีวาอย่างใกล้ชิด จนหญิงสาวแทบไม่ต้องหยิบต้องจับอะไรเลย เธอจึงเอ่ยปากบอกเขา คุณตินคะ ฉันแค่เป็นไข้ไม่ได้เป็นง่อยนะ แต่คุณอาจจะไม่มีแรงนะปิ่น ฉันมีแรงดีค่ะ มาเถอะ ฉันกินเองก็ได้ ไม่เอา ให้ผมป้อนน่ะดีแล้ว เอ๊ะ ก็ฉันบอกว่าฉันมีแรงแล้วไงคะ ปิ่นชีวายังไม่ยอมไม่ง่าย สุดท้าย ตินเลยใช้ไม้ตายกับเธอ หรือจะให้ผมใช้ปากป้อนดีหึปิ่น เจอคำพูดประโยคนี้เข้าไป ปิ่นชีวาก็หน้างอ แต่ยอมอ้าปากกินแอปเปิลที่ตินป้อนให้เธอแต่โดยดี ว่าง่ายๆอย่างนี้แต่แรกก็ไม่ต้องเถียงกันให้เมื่อยแล้ว ปิ่นชีวานั้นแม้จะรู้สึกขัดใจที่ถูกตินบังคับป้อนผลไม้ แต่ลึกๆในหัวใจของเธอแล้ว รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ที่ได้เห็นว่าตินเอาใจใส่เธอมากแค่ไหน และที่สำคัญ คือเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับแววตะวันมากไปกว่าเจ้านายและลูกน้องธรรมดา อาการของปิ่นชีวาดีขึ้น จนหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ แต่เขายังคงอ้อยอิง อยากใช้เวลาอยู่กับเธอให้มากขึ้น ได้ออกไปทำงานสายกว่าเดิม ป้าสำรีที่คอยมองอยู่ก็อดรู้สึกมีความสุขไปกับหนุ่มสาวไม่ได้ อีกไม่กี่เดือน ปุณก็ต้องเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ ปิ่นชีวาหันมาถามตินที่นั่งอยู่บนพื้นห้องนั่งเล่นกับหลานชาย ใช่ แต่คุณไม่ต้องกลัวเหงานะปิ่น เดี๋ยวเราจะมีเจ้าตัวเล็กๆ มาคอยอยู่เป็นเพื่อนคุณไง อย่าพูดอะไรเพ้อเจ้อนะคุณติน ผมไม่ได้เพ้อเจ้อสักหน่อย ดีไม่ดีในท้องคุณ อาจจะมีเจ้าตัวเล็กอยู่ในนั้นก็ได้ อย่าลืมว่าผมไม่เคยป้องกัน คุณติน พูดอะไร หลานนั่งอยู่ด้วยทั้งคนนะ ปุณก็อยากมีน้องใช่ไหมครับ ครับ ปุณอยากมีน้อง คราวก่อนลุงตินก็ถามปุณไปแล้วนี่ครับ แล้วเมื่อไหร่ปุณจะได้น้องสักที <laughs> ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวลุงกับอาปินจะรีบทำน้องให้ปุณนะครับ ตินเอ่ย ก่อนจะยื่นมือไปเกี่ยวก้อยกับหลานชาย เป็นการทำสัญญากัน ส่วนปิ่นชีวาตอนนี้ได้แต่ทุบตีตินแก้เขิน ในขณะที่ความสุขกำลังอบอวลอยู่ในห้องนั่งเล่นนั้น ก็มีเสียงเรียกชื่อตินดังขึ้น ทุกคนหันไปตามเสียง ก็เห็นว่าเป็นแววตะวัน คุณตินคะ อ้าว คุณแวว มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ ถึงได้มาหาผมแต่เช้า อ๋อ ก็มีเอกสารให้คุณตินต้องเซ็นนิดหน่อยนะคะ เรื่องเงินเดือนพนักงาน อ๋อ ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปที่ออฟฟิศก็ได้ ค่ะ ตินเอ่ยกับลูกน้องสาว ก่อนจะหันมาพูดกับปินชีวา ปิน เดี๋ยวเย็นนี้ผมกลับมากินข้าวด้วยนะ รอผมด้วย ค่ะ ปิ่นชีวารับคำโดยไม่ทันได้มองสีหน้าของแววตะวัน ที่เจือนจืดไปนิดหน่อย จากนั้นตินก็ผายมือเชิญแววตะวันให้เดินออกไปพร้อมเขา ครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงรถยนต์แล่นออกจากบ้านไป ปิ่นชีวานั่งเล่นอยู่กับปุณพักใหญ่ก็ได้ยินเสียงป้าสำลีคุยโทรศัพท์ ครู่หนึ่งเสียงคุยก็เงียบไป แต่เป็นเสียงโทรศัพท์ของเธอที่ดังขึ้นมาแทน เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนั้นไม่คุ้นตาเลยสักนิด ทว่าหญิงสาวก็กดรับสาย สวัสดีค่ะ คุณปิ่นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วคุณ หนูเองค่ะนิดหน่อย อ๋อนิดหน่อยนะเอง ขอโทษนะที่ฉันจำเสียงเธอไม่ได้ มีอะไรเหรอ วันนี้ไม่ได้ทำงานที่ร้านอาหารของฟาร์มหรือ ถึงได้มีเวลาโทรมาหาฉันแบบนี้ หนูไม่ได้ทำแล้วล่ะค่ะหนูลาออกแล้ว อ้าวทำไมล่ะ พ่อหนูค่ะพ่อหนูเสียแล้ว อ๋อนิดหน่อยฉันเสียใจด้วยนะแล้วนี่เธออยู่ที่ไหน ต้องการให้ฉันช่วยอะไรหรือเปล่า หนูคงไม่รบกวนคุณปิ่นหรอกค่ะเพราะก่อนหน้านี้คุณปิ่นก็ให้หนูมาบ้างแล้ว ตอนนี้หนูกำลังอยู่ที่วัด จัดการเรื่องงานศพของพ่อ แล้วหนูก็เพิ่งโทรไปลาออกกับคุณสุนัยเมื่อกี้นี่เอง คงไม่มีโอกาสได้เจอคุณปิ่นอีกแล้ว แล้วทางฟาร์มได้ช่วยเหลืออะไรเธอบ้างไหม ช่วยค่ะ คุณสุนัยบอกว่าจะให้เงินส่วนหนึ่งช่วยเหลือเรื่องงานศพ แล้วที่หนูโทรมาหาคุณ ก็เป็นเพราะ หนูมีเรื่องอยากจะบอกคุณค่ะ ก่อนหน้านี้คุณสุนัยเตือนหนูว่าหากจะพูดอะไรก็ให้ระมัดระวังให้ดี อย่าพูดอะไรมั่วๆแต่หนูเห็นว่าเรื่องนี้น่าจะช่วยให้คุณปิ่นได้หายสงสัยเรื่องของพี่ชาย หนูก็เลยอยากจะถือเป็นการขอบคุณคุณปิ่นที่ช่วยเหลือเรื่องเงินกับหนู พอได้ยินอย่างนั้นไฟแห่งความหวังของปิ่นชีวาที่ทำท่าจะรีบรีระมอดดับ ก็สว่างลุกโชนขึ้นมา หญิงสาวรีบเอ่ยถามนิดหน่อยทันที เธอรู้อะไรมาเหรอนิดหน่อย ช่วยบอกฉันหน่อยเถอะนะ ก่อนหน้านี้หนูเห็นคุณปกคุยกับคุณแววตะวันหลายครั้ง ชื่อของแววตะวันทำให้ปิ่นชีวารู้สึกประหลาดใจ เธอไม่คิดมาก่อนว่าแววตะวันจะเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของพี่ชายด้วย เพราะก่อนหน้านี้เธอเชื่อมาตลอดว่า สุนัยน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากที่สุด คุณแววตะวันน่ะเหรอนิดหน่อย ค่ะ คุณแววตะวันกับคุณปกคุยกันหลายครั้ง คงเพราะคุณปกป้องอยากจะทำงานฝ่ายบัญชีของฟาร์มก็เลยได้คุยกันเรื่องนี้ แล้วก็ เพราะเรื่องอยากทำงานในฝ่ายบัญชีนี่แหละค่ะ ที่ทำให้คุณปกป้องทะเลาะกับคุณต้องอยู่บ่อยๆทำไมเหรอนิดหน่อย คือถ้าหนูพูดคุณอย่าโกรธหนูนะคะ ไม่โกรธหรอกเธอบอกฉันมาเถอะ คือคุณปกป้องต่อว่าคุณต้องนะคะว่าทำไมไม่คุยกับคุณตินเรื่องที่อนุมัติให้คุณปกป้องไปอยู่ฝ่ายบัญชีเสียที คุณต้องก็พยายามอธิบายว่าเคยพูดหลายครั้งแล้ว แต่คุณตินไม่ยอม พอทะเลาะกันมากเข้าคุณปกป้องก็ออกจากบ้านไปทุกที บางครั้งไม่กลับมานอนบ้านด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าไปค้างที่ไหน โอ้ แล้วปุณเห็นตอนพี่ปก ทะเลาะกับต้องหรือเปล่านิดหน่อย เห็นค่ะ เพราะคุณปุณเธอติดแม่อยู่กับแม่ตลอด แต่คุณพ่อคุณปกป้องเริ่มเสียงดังคุณต้องก็จะให้หนูรีบพาคุณปุณขึ้นห้อง แต่คุณปุณก็ไม่ค่อยยอมค่ะ เอาแต่ร้องไห้จะอยู่กับแม่ตลอด เลยอดไม่ได้ที่จะเห็นพ่อกับแม่เสียงดังใส่กัน โถ ปุณ ปิ่นชีวาครางออกมาด้วยความสงสารหลานและเธอก็รู้แล้วว่าทำไมติน ถึงได้เอ่ยย้ำนักหนาว่าปุณอยู่กับเขาดีกว่าอยู่กับพ่อ เพราะกลัวปุณจะซึมซับเอาตัวอย่างที่ไม่ดีมาจากพ่อ แล้วคืนที่เกิดเรื่องนะคะคุณปิ่น เล่ามานิดหน่อยเกิดอะไรขึ้น คือคุณปิ่นเห็นไหมคะว่าบ้านพักคนงานระดับหัวหน้าอย่างคุณสุนัยกับคุณแววตะวันจะปลูกอยู่ใกล้ๆกันกับบ้านของคุณต้อง ใช่ฉันเห็นแล้ว นั่นแหละค่ะ คืนนั้นหนูแอบเห็นคุณปกป้องเธอไปบ้านคุณแววตะวัน จากนั้นโทรศัพท์มือถือของคุณต้องก็ดังขึ้น คุณต้องเธอมีท่าทีเหมือนได้ฟังอะไรที่ไม่คาดคิดเพราะหนูเห็นเธอนิ่งอึ้งไปค่ะ จากนั้นก็รีบออกจากบ้านไปทันที หนูรีบวิ่งตามมาดู ก็เห็นเธอวิ่งไปที่บ้านคุณแววตะวัน จากนั้นฝนก็ตกหนักเลยค่ะ ฟ้าร้องเสียงดัง หนูกลัวว่าคุณปุณจะกลัวเสียงฟ้า ก็เลยต้องรีบวิ่งกลับขึ้นไปดูคุณปุณที่ห้องนอนเสียก่อน เลยไม่ทันได้ยินเสียงอะไรจากทางบ้านนั้น เพราะฝนตกหนักมากจริงๆ มาได้ยินอีกทีก็เสียงรถแล่นตามกันออกไป สามสี่ คัน คำบอกเล่าเหตุการณ์ในอดีตไหลพรั่งพรูออกมาเหมือนสายน้ำนั้น ทำให้ปิ่นชีวานึกภาพตามว่า คืนวันเกิดเหตุนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง และความเชื่อที่ว่าพี่ชายไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ ก็ดูเหมือนจะมีน้ำหนักมากขึ้นทุกที คืนนั้นหนูได้รู้ว่าคุณต้องต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ยังไม่มีใครกลับมาบ้าน จากนั้นไม่นานก็มีโทรศัพท์บอกว่าคุณปกป้องรถคว่ำเสียชีวิต เช้าวันต่อมาก็มีข่าวร้ายตามมาอีกว่าคุณต้องเสียชีวิตเพราะหัวใจวาย หนูยังไม่ได้ทันพูดอะไรกับใครเรื่องนี้หนูก็ต้องรีบกลับบ้านด่วนเพราะพ่อหนูเข้าโรงพยาบาล หนูเพิ่งจะได้กลับฟาร์มแล้วก็ได้เจอคุณปิ่น มาถามหาเรื่องพี่ชายนี่แหละค่ะ นิดหน่อย แล้วทำไมเธอถึงไม่บอกฉันเรื่องนี้ ตั้งแต่ตอนที่ฉันถามเธอแรกๆ คือ หนูไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อหนูไหมว่าพี่ชายของคุณทำอะไรไว้บ้าง อีกอย่างคุณสุนัยก็จับตาดูหนูตลอด เหมือนกลัวว่าหนูจะเล่าอะไรให้คุณฟัง ทำไมเธอต้องกลัวสุนัยขนาดนั้น หนู หนูเองก็ทำเรื่องไม่ดีเอาไว้ค่ะคุณปิ่น เธอทำอะไรนิดหน่อย คือหนูแอบขโมยแหวนของคุณต้องไปขายนะคะ เช้าวันนั้นที่ทุกคนไปที่โรงพยาบาลกันหมด หนูหยิบเอาแหวนคุณต้องไป เพราะคิดว่าต้องใช้เงินรักษาพ่อแน่ๆ แต่คุณสุนัยรู้เรื่องนี้ เพราะบังเอิญไปเจอหนู เดินออกจากร้านทอง ก็เลยไปสืบถามจนรู้ และคุณสุนัยก็บอกว่า ถ้าหนูพูดเรื่องคุณปกกับคุณต้องให้คุณฟัง คุณสุนัยจะบอกเรื่องแหวนให้คุณตินรู้ อ้าว ทำไมสุนัยต้องทำแบบนั้นล่ะ หรือเขามีส่วนรู้ส่วนเห็นเรื่องการตายของพี่ปก เรื่องนี้หนูก็ไม่ทราบค่ะ แล้วเธอว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณต้องกับคุณสุนัยเป็นยังไงบ้างนิดหน่อย ก็ธรรมดานะ เห็นคุยกันบ้างนิดๆหน่อยๆ ไม่มีอะไรพิเศษ พอได้ยินคำตอบของนิดหน่อย สมมุติฐานของเธอก็เป็นอันเลื่อนลอยไป เพราะไม่มีอะไรมาสนับสนุนเรื่องนี้ได้ แต่กระนั้น หญิงสาวก็พยายามสอบถามนิดหน่อยเพิ่มเติม เผื่อว่านิดหน่อยจะนึกอะไรออกบ้าง แล้วมีเรื่องอื่นที่เธอเคยเห็น หรือเคยได้ยินเกี่ยวกับพี่ปกอีกหรือเปล่า ไม่มีแล้วล่ะค่ะ เรื่องที่หนูรู้ทั้งหมด ก็บอกคุณไปหมดแล้วในวันนี้ แม้จะได้ข้อมูล แม้จะไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม แต่ปิ่นชีวา ก็คิดว่า โชคดีมากแล้ว ที่นิดหน่อย ยังมีใจโทรมาเล่าให้ฟัง แม้จะอยู่ในช่วงโศกเศร้าก็ตาม ขอบใจมากนะนิดหน่อย แล้วนี่งานศพของพ่อเธอ จัดที่วัดไหนหรือ เพื่อฉันจะได้ไปกราบศพท่านบ้าง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณปิ่นอย่ามาเลย มันห่างจากฟาร์มมาก คุณปิ่นไม่ใช่คนแถวนี้ ไปมาจะลำบากนะคะ นิดหน่อยอย่าห้ามฉันเลย ขอให้ฉันทำอะไรเพื่อตอบแทนเธอบ้างนะ บอกฉันมาว่างานศพจัดอยู่ที่วัดไหน เมื่อถูกปิ่นชีวาคาดคั้นเอาคำตอบ นิดหน่อยจึงบอกชื่อวัดและสถานที่ตั้งวัดให้หญิงสาวได้ทราบ เธอตั้งใจว่าจะซื้อพวงหรีด เอาไปเคารพศพพ่อของนิดหน่อย และจะนำเงินไปช่วยงานศพด้วย ทว่าหญิงสาวไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ตินรู้ เพราะถ้าเขารู้ ตินไม่มีทางอนุญาตให้เธอได้ไปอย่างแน่นอน